รู้หรือไม่อาหารยอดฮิตแห่งยุคส้มตำถาดภัยเงียบสุขภาพทำเสี่ยงป่วยเป็นโรคมะเร็งวิธีแก้ง่ายๆไม่ต้องถึงขั้นเลิกกินข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะตำถาดหรือส้มตำที่จัดเสิร์ฟบนถาดพร้อมเครื่องเคียงหลากหลายชนิดได้กลายเป็นเมนูยอดนิยมของคนไทยและต่างชาติเพราะนอกจากเรื่องรสชาติแล้วภาพลักษณ์แปลกใหม่นี้ก็ดึงดูดผู้คนในยุคแห่งโซเชียลมีเดียแต่รู้หรือไม่คะว่ามันอาจจะเป็นภัยเงียบก็ได้โดยอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นักวิชาการชื่อดังได้ออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าในช่วงระยะหลังก็เริ่มมีการแชร์คำเตือนถึงอันตรายจากการกินตำถาดไปทั่วโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเช่นกันโดยมีข้อความว่าอยากเสนอพิษภัยจากถาดสังกะสีที่ใส่ตำถาดส้มตำใส่ถาดนะมันเป็นถาดขนของไม่ได้ทำมาเพื่อสัมผัสกับอาหารโดยตรงมีโลหะหนักละลายจากสีพ่นถาดสีเคลือบถาดที่มีสารตะกั่วและถ้าถาดมีตำหนิก็จะมีสังกะสีและสนิมถูกกรดเปรี้ยวๆจากน้ำมะขามมะนาวมะเขือเทศกัดทำละลายออกมาผสมให้กินด้วยรู้สึกจะฮิตกันมากอยากให้เปลี่ยนถาดหรือจะช่วยเตือนให้ทานกันน้อยลงก็ได้ฝากไว้เป็นประเด็นรู้หรือไม่คะว่าการรับประทานส้มตำที่ถูกใส่ในถาดสังกะสีอาจก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ถาดสังกะสีร้านส้มตำที่นำมาใส่อาหารนั้นเป็นถาดที่ไว้สำหรับใส่ของหรือไว้รองภาชนะต่างๆไม่ได้มีไว้นำมาใส่อาหารโดยตรงทำมาจากสังกะสีที่ถูกพ่นเคลือบสีและสารเคมีมาแล้วมีทั้งโลหะหนักและสารตะกั่วหากนำมาใส่อาหารที่มีรสเปรี้ยวรสเค็มมากซึ่งมีความเป็นกรดและด่างสูงจะทำให้ถาดสังกะสีเกิดการกัดกร่อนทำให้สารตะกั่วหลุดออกมาปนเปื้อนในอาหารได้และในอีกกรณีหนึ่งคือการทำความสะอาดหากมีการขัดล้างอย่างแรงอาจทำให้สารเคมีที่เคลือบอยู่หลุดร่อนออกมาปนเปื้อนกับอาหารได้เช่นกันพิษจากการได้รับสารตะกั่วนั้นมีทั้งอาการเฉียบพลันและเรื้อรังหลังจากตะกั่วดูดซึมเข้าลำไส้แล้วตะกั่วจะเข้าสู่ตับโดยผ่านทางเส้นเลือดดำบางส่วนจะถูกขับออกมาทางน้ำดีและอุจจาระถ้าหากตะกั่วเข้าไปในปอดจะเข้าสู่กระแสเลือดซึ่งจะพาตะกั่วไปทั่วร่างกายกระจายไปอยู่ที่เส้นผมและตามเนื้อเยื่ออ่อนเช่นสมองปอดม้ามตับและไตซึ่งอาจมีอาการรุนแรงเฉียบพลันได้ตะกั่วสะสมในร่างกายในกระแสเลือดในเนื้อเยื่ออ่อนโดย 90% ของตะกั่วที่สะสมอยู่ในร่างกายจะอยู่ในกระดูกซึ่งจะก่อให้เกิดพิษเรื้อรังทำให้มีอาการปวดตามข้อกระดูกผุและหักง่ายถ้าไปสะสมที่รากฟันจะทำให้ฟันหลุดได้ง่ายสารตะกั่วสามารถเกาะกับกระดูกในร่างกายได้นานหลายสิบปี อาการพิษเรื้อรังจากสารตะกั่วคือปวดท้องน้ำหนักลด เบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนท้องผูก อาการพิษทางประสาทและสมองทำให้ทรงตัวไม่อยู่ ประสาทหลอนซึมไม่รู้สึกตัวชัก มือและเท้าตกเป็นอัมพาตสลบ และอาจเสียชีวิตได้ จากกรณีดังกล่าวได้มีการเก็บตัวอย่างถาดส่งตรวจโดยนางสาวดวงกมล ชาวศรีหมุด นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเปิดเผยว่า ขณะนี้มีการเก็บตัวอย่างถาดและภาชนะโลหะเคลือบที่นิยมนำมาใส่ส้มตำทำเป็นจุดขายจนได้รับความสนใจจากประชาชน นิยมบริโภคกันมากในเวลานี้นำมาทดลองทั้งหมด 30 ตัวอย่างด้วยกันหยดกรดอะซิติกและกรดน้ำส้มสายชูและแช่ไว้ในอุณหภูมิ 22 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 1 ชั่วโมง ผลของการทดลองพบว่าตัวอย่างเกือบทั้งหมดมีปริมาณสารแคดเมียมเกินมาตรฐานกว่า 3 เท่า หากบริโภคมากก็จะมีอันตรายคือปวดท้องฉับพลันคลื่นไส้มึนศีรษะและถ้าสะสมในร่างกายจะปวดกระดูกมีผลต่อตับได้ในระยะยาวแคดเมียมอันตรายอย่างไรพิษเรื้อรังการได้รับสารแคดเมียมสะสมเป็นเวลานานอาจส่งผลต่อความเป็นพิษต่อไตความเป็นพิษต่อกระดูกความเป็นพิษต่อปอดความเป็นพิษต่อระบบสืบพันธุ์ความเป็นพิษต่อระบบหลอดเลือดและหัวใจและกลายเป็นสารก่อมะเร็งอาจเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งที่ปอดและกระดูกอาการเป็นพิษจากแคดเมียมคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียปวดศีรษะอ่อนเพลียระคายเคืองหลอดลมจมูกลำคอเกิดถุงลมโป่งพองเป็นพิษต่อไตกระดูกผุพรุนเป็นโรคอิไตอิไตคำแนะนำหากอยากรับประทานส้มตำหรืออาหารที่ใส่ถาดลองเลือกร้านที่ไม่ใช้ถาดใส่โดยตรงเช่นนำใบตองมาปูรองถาดก่อนที่จะนำอาหารมาใส่หรือปูรองถาดด้วยพลาสติกที่ใส่รองอาหารหรือบางร้านใช้ถาดสแตนเลสก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าสังกะสีขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ